สวัสดีครับ วันนี้พามาดูขึ้นมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยว แวะเติมลมที่ปั๊มก่อนนะครับ ครับ ลมยางก็เดี๋ยวเติมสัก สี่สิบห้า พี เอส ไอ นะครับ กำลังเหมาะกำลังดีครับผม เติมแล้วก็จะเติมแค่ล้อหลังนะครับ ทั้งสองข้างนะครับผม ยางก็จะเป็นยางที่ติดมากับรถของเดิมเลยนะครับ สองหกห้าทับหกห้า นะครับ ขอบ สิบเจ็ด ครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวที่เราจองไว้นะครับ เดี๋ยวต้องมาคัดอีกทีนะครับ ประมาณ สามร้อย ลูก เราจะคัดออกจากกองนี้ ตอนนี้ก็เลือกออกมาแล้ว เดี๋ยว เรามาดู พี่เขาจะขึ้นมะพร้าวให้นะครับ อันนี้ยางก่อนที่จะบรรทุกนะครับ โอเค ครับ ดูอีกรอบที่คัดออกมาจากกองเมื่อกี้นี้นะ ประมาณ สามร้อย ลูก โอเคครับ ขึ้นกันเลย อ้าว
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบ
ให้เรามาขึ้นด้วยซะงั้น
หก
ครับ เริ่มนับกันแล้วนะครับ
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบสี่
ครับ อันนี้ก็จะถึงหนึ่งร้อยแล้วนะครับได้ประมาณนี้ครับ
ห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าสิบ เก้าสิบเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสอง เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า เก้าหนึ่งร้อย
โอเค เต็มแล้วนะครับ สามร้อย ลูก ก็จะได้ประมาณนี้ครับ นะครับ ยางก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากครับ เพราะเราเติมลมมาแล้ว โอเคครับ สวัสดีครับ